พูดได้แล้วทีเนี้ยไม่ต้อง
อันนี้ขโมยมานะ
ไม่ต้องนี่ละ
ไม่ต้องเอารางวัลส่งคืน
insert เลยเหรอ
มา เมื่อกี้มีบางคนยังไม่ได้รับเขาก็เลยจะต้องแบบว่า
ถามไปก่อน
ถามไปก่อนแล้วห้าม
ได้รับแล้ว
ได้รับแล้ว
ได้รับแล้วครับ
รางวัลนี้คือรางวัลไปเลยไหมไปเลยจ้าพี่จ๋ารางวัล
เป็นรางวัล
How Popular
กำลังจะเล่นมุกไงแม่ กำลังจะเล่นมุกอ่ะแม่ ไม่ทันแล้วมันไม่สดแล้วก็เป็นรางวัลเนี่ยครับ HOWE Popular Vote ครับผมก็ดีใจมากๆครับก็ก่อนอื่นพี่ขอแสดงความยินดีก่อนครบรอบ 11 ปีด้วยครับผม How Magazine ครับก็ขอให้ How Magazine เนี่ยอยู่กับคนไทยไปอีกยาวๆเลยครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้นะครับผม Popular Vote ครับก็ขอบคุณแฟนๆด้วยที่ช่วยกันโหวตให้พี่ได้รางวัลนี้นะครับผม ครับ
ความป๊อป
ความ Popular
ของเรา เหนียวแน่นมาก
ครับผมก็ดีใจครับอยากขอบคุณแฟนๆมากกว่าเพราะว่าเราก็อยู่กันมาสักพักนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย 2-3 ปีแล้วครับผมก็ยัง support พีในทุกๆงานด้วยแล้วก็ทุกๆรางวัลด้วยครับผมขอบคุณมากๆครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เดินสายรับรางวัลเนอะ
รับรางวัลเหรอ
เมื่ออาทิตย์
พี่อยากได้มงกุฎพี่อยากได้มงกุฎ อยากได้มงกุฎ
ที่ผ่านมาก็เพิ่งไปรับรางวัลของ TikTok มา
ใช่ครับผมก็รางวัลของ TikTok จะเป็น Best Viral Song เป็น Viral Song of the Year ใช่ครับผมจะเพลง Fireboy ครับ
หายเหนื่อยบ้างไหมครับพี่กับการทำงานที่เราผ่านตลอดระยะปีที่ผ่านมาแล้วพอ
ยังเรายังต้องสู้ต่อไป สู้จนกว่าจะได้มง เดี๋ยวพี่ยิงมานะเนี่ย ก็หายเหนื่อยไหมก็หายเหนื่อยนะครับจริงๆรางวัลพวกนี้มันเหมือนเป็นกำลังใจให้พี่กับทีมงานมากกว่าครับผมพี่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่พี่นะครับที่เหนื่อยมาครับว่าทีมงานทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราจะทำอะไรอะไรเงี้ยเขาก็ต้องไปกับเราด้วยทำงานกับเราด้วยพี่ว่าตรงนี้มากกว่าที่มันเป็นกำลังใจให้พี่ๆทีมงานจริงๆครับผม
แล้วมันมีส่วนในเป็นความกดดันในการสร้างสรรค์ผลงานของเราไหมพี่
ก็นิดนึงนะครับจริงๆแบบทุกๆครั้งที่เราทำงานใหม่ๆอะไรเงี้ยพี่พยายามจะทำงานออกมาให้ดีขึ้นดีขึ้นทุกๆงานด้วยแล้วก็พยายามหาความแปลกใหม่อะไรต่างๆเข้ามาด้วยนะไม่ว่ากระทั่งเรื่องลุคหรือว่าเรื่องเพลงเรื่องแบบการแสดงหรือทุกๆอย่างนะครับผมพยายามจะหาอะไร element ใหม่ๆให้ตัวเองตลอดเวลาด้วยครับ
อย่างเรื่องเพลงที่ผ่านมา Fireboy แบมแบมหยิบไปร้องบนเวที
ถอดเสื้อด้วยนี่ แต่ว่าขอบคุณผิดคนนะ พี่เห็นคลิปนะพี่แบมแบม
เป็นไงครับ
อะไรนะครับ
พอเขาเรียกบิวพอพูดถึงว่าบิวกิ้นอะไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจริงๆพี่ว่าก็น่ารักน่ารักดีอะไรเงี้ยบางครั้งพี่ยังแบบว่าโดนเรียกผิดอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้ครับ
แต่เขาตกใจมากเลยนะเขาแบบว่าถึงเขาแบบว่าลงกล้องกลับบนเวที
ไม่ให้อภัยละ
การงอนเหรอ
อะไรนะ
คุยกันยังไงเอ่ยเขาต้องมางอไหมยังไง
มากด love ก่อน
แต่เสียงเรียกพีพีว่าแบบพีพีก็คือลั่นสนามเลยเหมือนกันนะคะ
ดีใจครับดีใจดีใจที่เหมือนเพลงเราอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่ว่า ศิลปินภายในประเทศแล้วจริงๆพี่แบมเขาก็ถือเป็นศิลปินระดับอินเตอร์อะไรเงี้ยก็เอามาร้องในคอนเสิร์ตก็ดีใจมากๆครับผมดีใจตั้งแต่ที่เขาติดต่อมาขอลิขสิทธิ์แล้วครับ
แต่เขาค่อนข้างชื่นชมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมากที่พีสร้างสรรค์งานเพลงดีๆออกมาดีๆแบบนี้ออกมา
ครับผม
มันเป็นหน้าตาของเมืองไทย
โอ้เป็นหน้าตาของเมืองไทยเลยเหรอ
ใช่
Face of Thailand
ใช่เขาพูดแบบนั้นเลยนะบนเวทีอ่ะเขาบอกว่าเอออย่างทีมงานเขาเนี่ยแบบชื่นชมมากกับเพลงนี้จนทุกคนร้องได้หมดแล้วในทีมไฟบอยด้วย
อ๋อ ดีใจครับดีใจดีใจจริงๆขอบคุณพี่ทอยมากกว่าพี่เดอะทอยเนี่ยครับผมที่แต่งเพลงนี้ให้ด้วยแล้วก็พี่เบลด้วยที่ทำงานแบบว่าเหมือนตั้งใจทำงานเพลงทุกๆเพลงของพี่ให้ออกมาดีขนาดนี้ครับ อะไรนะครับ
ตอนแรก
อยากจะเป็น member ลับใน GOT7
เดี๋ยวบอกไปเลยไปแล้วเนี่ย
พี่ขอเป็น center
จะเป็น main อะไรดีคะ
เป็นเมนอะไร
อะไรคะ เออ main ในส่วน
วิชัวไหมคะ
visual ต้องถอดเสื้อแข่งแล้วล่ะ เนี่ยพี่ เดี๋ยวจะพาดหัวอะไรกันอีกเนี่ย พีพีขอถอดเสื้อแข่ง ครับ เรียบร้อย
ไม่มีอะไรนะ
คอนเสิร์ตมีแบบว่าสะพายใกล้จะคอนเสิร์ตบิวกิ้นยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ก็คอนเสิร์ตบิลกินใช่ไหมครับผมช่วงนี้บิลกินเขาก็ซ้อมหนักมากครับแล้วก็อย่างที่พี่บอกไปเลยว่าเหมือนช่วงเนี้ยเขาก็ค่อนข้างจะเครียดแล้วก็กดดันมากๆครับผม เซอร์ไพรส์ก็ไปรอดูดีกว่าจริงๆโชว์ครั้งนี้ของบิลกินเนี่ยคือเขาก็ตั้งใจมากๆแล้วก็พี่ได้มีโอกาสเห็นแบบว่า plan หรือว่า list song อะไรอย่างเงี้ยมาบ้างอะไรเงี้ยพี่ว่าทุกๆคนน่าจะเซอร์ไพรส์แล้วก็ชอบกับโชว์ครั้งนี้ของบิลกินด้วยครับ อะไรนะครับ
เป็น
เจอพี่แน่นอน
เดือนนะ
ไม่รู้ไงวันนั้นพี่อาจจะปวดท้อง ปวดหัว ปวดหัวเบื่อแล้วต้องปวดท้อง
โอเคนะ
เอ๋ขอบคุณพี่
ขอบคุณครับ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 
เจอถ่ายรูปนะ
คือจริงๆเรื่องคนอื่นพี่มันเสามาแล้วไง
เออ
เออมันเสาไปเยอะแล้ว
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค
เอาไปก่อนนะงานก่อนไม่เป็นไรโลกโลก อ่ะ
ทีพี่ขอ
ได้ครับ
ทีเดียวทีครับลูก
แล้วรางวัล
โอเคได้
โอเคครับ
มาค่ะขอกล้องนี้นะคะ
พี่ต้องพี่กับรางวัลนะ
ครับ
แล้วก็มีไม่เอา
โอเคครับ
เอาน้องยังไม่เอา
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
PPxHOWEPOPULARVOTEAWARD23
ครับ
ใช่
ครับ
ทีแล้วก็คอนเสิร์ตบิวกิ้นเนี่ยตอนมาสาม
ครับ ได้ครับ
พี่ดี
ได้ได้ได้
ครับ
บัตรกิ้นเหลือไหม เดี๋ยวไม่ขอรางวัล พี่เดี๋ยว